อยู่นะครับ มีคันย่ำขึ้น สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่อุบลนะฮะ ตอนนี้จะเป็นวัดภูพร้าวนะครับผม มื่อนี้นะครับ ผมมาจังหวัดอุบลนะฮะวัดภูพร้าวนะครับ นะครับผม ก็ขึ้นสีสะท้อนแสงนะครับเสาเป็นเสา ทองคำเปลเป็นทองคำนะครับผมงามมากเลย นะครับ กับรอบวิวนะฮะ วิวสวยนะครับผม ครับ ข้างในก็จะเป็น ลูกนิมิตนะครับผม ข้างล่างก็จะเป็นที่จุดชมวิวนะฮะ จุดชมวิวนะครับ นี่ก็จะเป็นตัว วัดนะครับผมเป็น ศาลาเรื่องแสงนะครับ นี่ก็คือสถานที่
มันเป็นร้อยสูบยา
นะครับ จุดชมวิวนะครับ ภูเขาเขียวงามอารามเลยนะครับผมพี่น้อง นะครับก็เป็นบริเวณ รอบวัด อีกด้านหนึ่งนะฮะ ก็จะเป็นนี่ครับ ข้างในก็จะเป็น แม่น้ำโขงนะครับผม วัดภูพร้าว
ตายางก็ได้
นะครับ บรรยากาศ สวยงามนะครับ ครับ อีกด้านหนึ่งนะครับ ถือว่าโอเคนะครับผมพี่น้องงามอยู่ คันเป็นกลางคืนสิงามกว่านี้นะครับพี่น้อง มันบ่ถนัดพี่น้อง มันได้แล้ว บ่เห็นเต็มโตนะฮะ ก็ พา ครอบครัวมาเที่ยวนะครับ พาพ่อและแม่มาถ่ายรูปนะครับ วัดภูพร้าวนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวก็งามนะครับผมก็คนข้างหนึ่งก็จะเป็น แม่น้ำ โขงนะครับผม ทางนี้ผมก็เป็นข้างหลังอีกด้านข้างหนึ่งของวัดภูพร้าวนะครับผม ครับ ฮ้อนแดดพี่น้อง <laughs> ก็จะเป็นด้านหน้านะครับผมพี่น้อง ก็ นะครับก็เป็นพื้นปูนเรืองแสงนะครับผม นี่ก็เป็นองค์เจดีย์นะครับผม ด้านหน้า ด้านหน้าของวัดนะครับ ถือว่าวัดใหญ่นะครับผม นี่เป็นทางนี้เป็นลานจอดรถนะครับ ทางเข้านะครับ 165 องศานะครับ